3, 2, 1, go!
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัญยิ้ม วันนี้ขอเสนอ
Do it.
คลิปแห่งการโดดเด่น เรามาดูกันนะครับว่าพวกคุณแต่ละท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณ 1 คุณ 2 คุณ 3 ไล่เรียงจนไปถึงคุณ 0 นั้น เราโดดเด่นอะไรบ้างในช่วง 15 วันนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม คุณโดดเด่นเรื่องอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับ intro มา ครับและนี่ก็คือการบอกถึงดวงของคุณว่าโดดเด่นในเรื่องอะไรช่วงนี้นะครับลองไปเช็คดวงกันดูเนาะใครที่เป็นพ่อหมอแม่หมอสมัครเล่นนะครับดูจากคลิปนี้แล้วเอาไปทายกันเล่นๆได้นะครับว่าคนของคุณคนเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าคนในบ้านนั้นเกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขอะไรไปทายกันดูไปเดากันดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรตรงไหมใช่ไหมแม่นหรือเปล่าลองเล่นๆดูนะครับงั้นเรามาไล่เรียงเหมือนเดิมนะครับเราจะไล่เรียงจากอันดับ 098765432 1 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณโดดเด่นอะไรกันบ้างขออนุญาตไปกันอย่างเร็วๆเลยนะครับมาเริ่มต้นที่ด้วยคุณศูนย์นะครับช่วงนี้มันจะเหนื่อยค่อนข้างจะเหนื่อยมากคุณเองจะต้องเจอปัญหาค่อนข้างเยอะแต่คุณนั้นก็สามารถทำได้อย่างสำเร็จต้องเป็นคุณศูนย์เท่านั้นที่จะต้องลงมือทำเองหากลงมือทำแล้วมันสำเร็จแน่นอนเหนื่อยแต่สำเร็จกดไลค์ครับต่อมาคุณ9นะครับในช่วงนี้ค่อนข้างอย่างที่บอกให้เฮงปังรวยไปแล้วเพราะฉะนั้นเฮงปังรวยยังคงอยู่กดไลค์ครับต่อมานะครับคุณ8ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเครียดเอามากๆนะครับเจอปัญหารอบด้านรอบทิศเหนื่อยมากๆโดยเฉพาะเรื่องของความคิดความเครียดอย่าคิดมากนะจ๊ะปล่อยวางเยอะๆสำหรับคุณ8โหเสียใจนะครับคุณ8ขอไม่กดไลค์นะครับต่อมาขอคุณ7นะครับค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของโชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากอันแน่มาครบหมดเลยแล้วแต่คุณ7แต่ละท่านแต่ระวังเรื่องจิตใจไว้นะครับเพราะฉะนั้นคุณ7ก็ให้กดไลค์ครับต่อมานะฮะในช่วงของคุณ6บ้างคุณ6นั้นนะครับในช่วงนี้มักจะเจอปัญหากับผู้ใหญ่กับคนรอบข้างนะครับค่อนข้างจะเครียดตึงเครียดเอาได้มากๆเหมือนกับว่าเขาบังคับหรือเหมือนกับว่าตีกรอบขีดเส้นขีดช่องให้คุณ6นั้นทำเพราะฉะนั้นขอไม่อนุญาตกดไลค์นะจ๊ะคุณ6ต่อมาคุณ5ครับคุณ5ในช่วงนี้ตรงกันข้ามกับคุณ6ซะอย่างนั้นอยู่ๆผู้ใหญ่ก็เข้ามาอุปถัมภ์มีคนเข้ามาช่วยเหลือขายของได้ดีขึ้นหรือว่ามีเงินมีทองเข้ามาพอจะขยับขยายหรือหมุนได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณ5กดไลค์ครับต่อจากคุณ5นะครับเรามาดูคุณ4คุณ4ในช่วงนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายวุ่นเวอร์วุ่นวือเรียกได้ว่ารอบด้านรอบทิศไปหมดคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้ครอบครัวคนทำงานเพื่อนฝูงโอ้โหทำไมมันวุ่นวายอย่างนั้นหน้าที่ฉันหรือนี่ต้องทำทุกอย่างหมดเลยเพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่กดไลค์นะจ๊ะต่อจากคุณ4นะครับเรามาดูคุณ3กันบ้างคุณ3ในช่วงนี้ค่อนข้างจะ happy กับสังคมเลยละครับเพื่อนรอบข้างหรือว่ามีส่วนในเรื่องของการบริจาคหรือมีเรื่องในการของเฮฮาปาจิงโกะเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นขออนุญาตกดไลค์คุณ3จ้า ต่อจากคุณ3นะครับมาคุณ2คุณ2ในช่วงนี้ค่อนข้างจะเบื่อเหนื่อยจิตใจเศร้าหมองนะครับเครียดเซ็งกับปัญหารอบด้านรอบทิศเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากอย่าประมาทมีสติขออนุญาตไม่กดไลค์นะครับและสุดท้ายคุณ1นะครับคุณ1ในช่วงนี้โดดเด่นในเรื่องของบริวารในเรื่องของลูกหลานในเรื่องของคู่รักคู่ครองค่อนข้างที่จะเข้ามาจุกจิกงุ้งงิ้งให้มันน่ารัก happy กันไปขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณ1กดไลค์ครับและเราไปเร็วกันไหมฮะนี่คือความโดดเด่นของแต่ละเลขแต่ละท่านลองไปทายเล่นๆกันดูนะครับหรือว่าลองไปสังเกตดูว่าคนในบ้านเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยลงท้ายด้วยพศเลขอะไรแล้วเป็นอย่างนี้ไหมลองไปเช็คกันดูนะครับว่าใช่หรือเปล่าถ้าใช่หรือไม่ใช่ยังไงคอมเมนต์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับติดตามชมกับดูดวงโหราปัญยิ้มติชมเพื่อสร้างสรรค์เรายินดีรับฟังเสมอขอเพียงแค่คุณติชมมาเรายินดีจัดให้นะครับขอบคุณที่รับฟังและรับตามชมคลิปดีๆของดูดวงโหราปัญยิ้มจะมีออกมาเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งขอให้คุณกดเข้าไว้แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัญยิ้มนะครับ เพียงกด Subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆ ดูดวงโหราปัญยิ้ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปขอบคุณครับ